สวัสดีค่ะอาจารย์ ฮะ อาทิตย์หน้าหนูได้ไป Brunei เหรอคะ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อาทิตย์หน้าได้ไป Brunei ดีใจจัง ฮ่าแต่ยังไม่รู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Brunei เลย เครียดจัง ทำไงดีอะอ๋อ ไปหาผู้รู้ดีกว่า ไปหาใครดีนะ นั่นไง เจอแล้ว
Oh, huh, oh, oh, yeah, yeah, yeah. I said, excuse me, little mama, if I may take this thought and send it your way. And if you don't like that, just send it right back. But I just gotta say, I wanna be on you. I wanna be on you. And if you don't like that, just send it right back. But I just gotta say, I just gotta say.
Shawty with no limits, that's what I need all the time. I'm with, with, with it, she with it, she not shy, she put it down. Come get, get, get it, the business. I hit, hit, hit it. Whose is it? The Benz, if the windows tinted, go all I get dirty south, Sean and lock them grown men. Goose Then let, let me go on in. Sexy morning.
พี่แบงค์ พี่แบงค์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แบงค์เคยไปประเทศบรูไนไหมคะ
อ๋อพี่เคยไปนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะพอดีว่าอาทิตย์หน้าน้องจะไปประเทศบรูไนค่ะ
อ๋อจริงเหรอครับแล้วที่น้องจะกำลังจะไปอาทิตย์หน้าเนี่ยน้องรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศบรูไนหรือเปล่าครับ
ยังไม่รู้อะไรสักอย่างเลยค่ะ
อ๋อ งั้นพี่ช่วยแนะนำนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สลามัตดาตัง เป็นคำทักทายของชาวบรูไน ประเทศบรูไนมีชื่อเป็นทางการว่า เนการาบรูไนดารุสซาลาม แปลว่า ดินแดนแห่งความสงบสุข เมืองหลวงคือ บันดาเสรีเบกาวัน อาณาเขตของบรูไนล้อมรอบด้วยประเทศมาเลเซียเกือบทั้งหมด โดยทิศตะวันออก ทิศตะวันตก และทิศใต้ ติดรัฐซาราวัก ประเทศมาเลเซีย ส่วนทิศเหนือติดทะเลจีนใต้ บรูไนแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสี่เขต ได้แก่ หนึ่ง เขตบรูไนมูรา สอง เขตเบไล สาม เขตเต็มบูรง สี่ เขตตูตง ประเทศบรูไนตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียว บรูไนเป็นประเทศขนาดเล็กและมีดินแดนไม่ติดกัน จึงแยกเป็นสองส่วน ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบชายฝั่งทะเล โดยด้านทิศตะวันออกเป็นพื้นที่ชายฝั่งสูงขึ้นเป็นภูเขา และด้านทิศตะวันตกเป็นเนินเขาต่ำ ประชากรร้อยละ เก้าสิบเจ็ด อาศัยอยู่ทางด้านตะวันตก เพราะด้านตะวันออกมีภูเขาสูงเป็นจำนวนมาก
Sedalam hamparan lautan, begitulah kasihku padamu. Seindah palu irama, seluruh kemauan tari meluai
ประเทศบรูไนมีลักษณะภูมิอากาศร้อนชื้น ฝนตกชุกตลอดปี อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ฝนจะชุกมากเป็นพิเศษช่วงเดือนกันยายนถึงมกราคม และเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ส่วนช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นสบายที่สุด ภัยธรรมชาติที่มีโอกาสเกิดขึ้นที่บรูไนได้แก่ พายุไต้ฝุ่น แผ่นดินไหว และอุทกภัย
jiwa penuh pesona. Tiada yang dapat memisahkan.
Hanya takdir penentu suratan.
พี่คะ หนูอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศบรูไน พี่ช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ พี่รู้จักไกด์อยู่คนหนึ่งเขาอะรู้จักประเทศบรูไนเป็นอย่างดีเลยเดี๋ยวพี่จะให้เขามาอธิบายให้น้องฟังนะครับ
ค่ะ
Namun semua itu hanyalah hayalan.
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นไกด์ของประเทศบรูไน วันนี้เราจะมาทำการศึกษาทำความรู้จักกับประเทศบรูไนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ธงชาติบรูไน เป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเหลือง มีแถบสีขาวและดำพาดทแยงมุม โดยสีขาวอยู่ด้านบน สีดำอยู่ด้านล่าง ตรงกึ่งกลางผืนธงมีภาพตราแผ่นดินของบรูไน โดยผืนธงสีเหลืองหมายถึงพระมหากษัตริย์ สีขาวและสีดำหมายถึงมุขมนตรี
Tetap di hatiku, kaulah yang satu.
ตราแผ่นดินประกอบด้วยสัญลักษณ์ห้าอย่าง ได้แก่ หนึ่ง ราชวัตรและพระกลด เป็นของใช้สำหรับพระมหากษัตริย์แห่งบรูไน สัญลักษณ์นี้จึงหมายถึงสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสลาม สอง ปีกนกสี่ขน หมายถึง การพิทักษ์ดูแลสี่ด้าน คือ ความยุติธรรม ความสงบ ความเจริญ และสันติสุขของชาติ สาม มือสองข้าง หมายถึง รัฐบาลที่มีหน้าที่ยกระดับความมั่งคั่ง สันติสุข และความเจริญก้าวหน้าให้ประเทศ ดังรูปมือที่ยกชูขึ้น สี่ พระจันทร์เสี้ยว คือศาสนาอิสลาม ศาสนาประจำชาติบรูไน ภายในพระจันทร์เสี้ยวมีคำขวัญประจำชาติบรูไน ซึ่งเขียนเป็นภาษาอาหรับ มีความหมายว่า น้อมรับใช้ตามแนวทางของพระอัลเลาะห์เสมอ ส่วนแถบแพรด้านล่างสุด จารึกชื่อประเทศเป็นภาษามลายู ดอกไม้ประจำชาติของบรูไน คือ ดอกซิมโป มีกลีบดอกสีเหลืองขนาดใหญ่ เวลากลีบดอกบานออกจะดูคล้ายร่ม ขึ้นอยู่ทั่วไปตามริมแม่น้ำของประเทศบรูไน ชาวบรูไนนิยมใช้รูปดอกไม้ชนิดนี้ตกแต่งออกแบบงานฝีมือพื้นเมือง และใส่ไว้บนธนบัตร ประวัติศาสตร์ของประเทศบรูไน ในอดีต บรูไนมีกำลังอำนาจมาก มีสุลต่านเป็นผู้ปกครองรัฐ ซึ่งมีอาณาเขตครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะบอร์เนียว และส่วนหนึ่งของหมู่เกาะซูลู เมื่อเริ่มมีชาวยุโรปเดินเรือมาค้าขาย บรูไนก็เฟื่องฟูทางการค้า สินค้าส่งออกที่สำคัญในสมัยนั้นคือ การบูร พริกไทย และทองคำ หลังจากนั้นบรูไนก็ค่อยๆ เสียดินแดนให้ยุโรป รัฐเริ่มเสื่อมอำนาจลง ต่อมา เซอร์เจมส์ บรูค ชาวอังกฤษ เดินทางมาและได้ยื่นข้อเสนอช่วยปราบปรามโจรสลัด สุลต่านจึงยกดินแดนบางส่วนให้ แล้วอังกฤษก็เริ่มมีอำนาจการปกครองมากขึ้นเรื่อยๆ จนบรูไนได้ลงนามในสนธิสัญญายินยอมเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษอย่างสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ทำให้อังกฤษมีอำนาจการปกครองอย่างเต็มที่เป็นเวลา เก้าสิบห้า ปี จนกระทั่งได้รับเอกราชจากอังกฤษ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อำนาจการปกครองของประเทศบรูไน อำนาจการปกครองสูงสุดในบรูไนนั้นเป็นของสุลต่าน ตามรัฐธรรมนูญของประเทศบรูไนที่กำหนดให้สุลต่านเป็นอธิปัตย์ คือ เป็นทั้งประมุขและนายกรัฐมนตรี โดยมีเกณฑ์ว่า ผู้เป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นชาวบรูไนเชื้อสายมาเลย์โดยกำเนิด และต้องนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนี ปัจจุบันนอกจากสมเด็จพระราชาธิบดีจะทรงเป็นประมุขของประเทศและนายกรัฐมนตรีแล้ว ยังดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น ๆ ด้วย ได้แก่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการคลัง ทางด้านการบริหารประเทศ รัฐบาลบรูไนให้ความสำคัญกับประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เช่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สมเด็จพระราชาธิบดีเปิดโอกาสให้นักธุรกิจที่ไม่ใช่มุสลิมแต่มีความสามารถเข้ามาเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก เพื่อต้องการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้า นอกจากนี้ บรูไนยังมีระบบรัฐสวัสดิการที่มีประสิทธิภาพ คือ รัฐให้บริการประชาชนโดยไม่เก็บค่าเล่าเรียน เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาล รวมทั้งสนับสนุนให้ทุกคนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง สภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน ข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจ ประเทศบรูไนมีระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรีภายใต้การดูแลของรัฐ ที่พึ่งพาอุตสาหกรรมปิโตรเลียมเป็นหลัก รายได้ของประเทศจึงเป็นไปตามราคาน้ำมันของตลาดโลก โดยมีรัฐบาลเป็นผู้มีบทบาทมากในการกำหนดทิศทางและนโยบายการลงทุนของประเทศ
Namun semua itu hanyalah hayalan.
การแต่งกาย ผู้หญิงจะแต่งกายมิดชิดด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส สวมกระโปรงยาว เสื้อแขนยาว และมีผ้าโพกศีรษะ ผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาว ตัวเสื้อยาวถึงเข่า สวมกางเกงขายาวแล้วนุ่งโสร่งทับ ชุดประจำชาติบรูไนของผู้ชายเรียกว่า บาจูเมลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเรียกว่า บาจูกูรัง รูปแบบจะคล้ายชุดประจำชาติของมาเลเซีย ศาสนา ศาสนาประจำชาติของบรูไนคือ ศาสนาอิสลาม ชาวบรูไนนับถือศาสนาอิสลามร้อยละหกสิบเจ็ด ศาสนาพุทธร้อยละสิบสาม ศาสนาคริสต์ร้อยละสิบ และอื่นๆร้อยละสิบ อาหารประจำชาติของประเทศบรูไนคือ อัมบูยัต เป็นอาหารประจำชาติที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศบรูไน มีส่วนผสมของแป้งสาคูเป็นหลัก ลักษณะคล้ายข้าวต้มหรือโจ๊ก คนบรูไนมักรับประทานแทนข้าว โดยใช้แท่งไม้ไผ่สองขาคล้ายตะเกียบม้วนแป้งขึ้นแล้วจุ่มในซอสผลไม้เปรี้ยว หรือซอสที่ทำจากกะปิ กินคู่กับเครื่องเคียง ผู้คนบนแผ่นดินบรูไน ประชากรเชื้อสายมลายูประกอบด้วยชนเผ่าพื้นเมืองเจ็ดเผ่า ดังนี้ หนึ่ง ชาวมลายูบรูไน เป็นชนพื้นเมืองกลุ่มใหญ่ที่สุด บางส่วนยังคงตั้งถิ่นฐานอยู่ในรัฐซาบาห์ ประเทศมาเลเซีย ภาษาพูดมีสำเนียงเอกลักษณ์เฉพาะ สอง ชาวเกอดายัน ชาวเกอดายันอาศัยอยู่ในประเทศบรูไน และรัฐซาบาห์ รัฐซาราวัก ประเทศมาเลเซีย เชื่อกันว่าชนชาวพื้นเมืองนี้คือเชื้อสายของชาวชวา กับชาวมลายูบรูไน จากการที่ชาวชวาเดินทางไปตั้งถิ่นฐานในบรูไน และได้แต่งงานสืบเชื้อสายกับชาวมลายูบรูไน สาม ชาวเบไล ชาวเบไลส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตเบไล มีภาษาเบไลเป็นภาษาพูดของตนเอง สี่ ชาวดูซุน เป็นกลุ่มชนที่ใหญ่ที่สุดในรัฐซาบาห์ ประเทศมาเลเซีย ส่วนหนึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศบรูไน ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ และมีบางส่วนที่นับถือศาสนาอิสลาม ชาวดูซุนมีความหลากหลายทางภาษาและวัฒนธรรม ห้า ชาวตูตง ชาวตูตงส่วนใหญ่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตตูตง มีภาษาพูดเป็นของตนเอง คือ ภาษาตูตง หก ชาวบีซายา เป็นชนพื้นเมืองฝั่งทะเลตะวันตกของเกาะบอร์เนียว ว่ากันว่าชื่อบีซายาเพี้ยนมาจากคำว่า มาบิซายา หมายถึงผู้หญิงหรือผู้ชายที่สง่างาม เจ็ด ชาวมูรุต มีถิ่นอาศัยอยู่ทั้งสามประเทศบนเกาะบอร์เนียว
Namun semua itu hanyalah hayalan.
วันสำคัญแห่งชาติของบรูไน หนึ่ง วันชาติ คือวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สอง วันประกาศอิสรภาพ คือวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สาม วันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระราชาธิบดี ตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศบรูไน หนึ่ง มัสยิดโอมาอาลีไซฟุดดิน มัสยิดเก่าแก่ที่งดงามมากจนได้ชื่อว่าเป็นมินิทัชมาฮาล หรือทัชมาฮาลน้อยๆ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงบันดาเสรีเบกาวัน เมืองหลวงและเมืองท่าที่สำคัญของบรูไน สุลต่านโอมาอาลีไซฟุดดินที่สาม ผู้เป็นพระราชบิดาของสุลต่านองค์ปัจจุบัน เป็นผู้ออกแบบและดูแลการสร้าง มัสยิดมีความสูง ห้าสิบสอง เมตร หลังคาทรงกลมสร้างจากทองบริสุทธิ์ พื้นด้านในปูด้วยหินอ่อน เป็นมัสยิดที่เคารพสักการะและเป็นศูนย์รวมน้ำใจของมุสลิมในบรูไน
Namun semua itu hanyalah
สอง หมู่บ้านลอยน้ำกัมปงเอเยอร์ หมู่บ้านลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่แม่น้ำบรูไน กรุงบันดาเสรีเบกาวัน สะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรูไน อันเป็นแบบชาวน้ำ หมู่บ้านลอยน้ำแห่งนี้ มีเสาไม้ค้ำยันเป็นหลักอยู่ด้านล่าง มีทางเดินไม้เชื่อมต่อกันกับบ้านเรือน ในหมู่บ้านมีสาธารณูปโภคครบครัน เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สัญจรไปมาด้วยเรือ ชาวยุโรปยุคแรก ๆ ที่มายังบรูไน ขนานนามหมู่บ้านกลางน้ำนี้ว่า เวนิสแห่งตะวันออก สาม มัสยิดทองคำ มัสยิดที่งดงามและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบรูไน ตั้งอยู่ที่กรุงบันดาเสรีเบกาวัน เป็นมัสยิดที่ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง เจ็ด ปี และใช้เงินทุนในการก่อสร้างมากมาย ด้วยวัสดุก่อสร้างและตกแต่งที่นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นพรมชั้นหนึ่งจากเบลเยียม หินอ่อนจากอิตาลี แกรนิตจากเซี่ยงไฮ้ และกระจกแต่งบานหน้าต่างจากอังกฤษ สี่ พิพิธภัณฑ์บรูไน พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมความรู้ไว้มากมาย ทั้งงานศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หุ่นจำลองวัฒนธรรมประเพณีของชาวบรูไน และการขุดพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
น้องเข้าใจที่ไกด์อธิบายหรือเปล่าครับ
เข้าใจแล้วค่ะ น้องรู้สึกว่าน้องมีความรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ
แล้วน้องรู้หรือเปล่าว่าประเทศบรูไนเนี่ยเป็นสมาชิกของอาเซียนด้วย
แล้วบรูไนกับอาเซียนมีความสัมพันธ์กันยังไงอะคะ
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ให้ไกด์อธิบายอีกรอบนะครับ
ค่ะ
Namun semua itu hanyalah
สอง หมู่บ้านลอยน้ำกัมปงเอเยอร์ หมู่บ้านลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่แม่น้ำบรูไน กรุงบันดาเสรีเบกาวัน สะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของบรูไน อันเป็นแบบชาวน้ำ หมู่บ้านลอยน้ำแห่งนี้ มีเสาไม้ค้ำยันเป็นหลักอยู่ด้านล่าง มีทางเดินไม้เชื่อมต่อกันกับบ้านเรือน ในหมู่บ้านมีสาธารณูปโภคครบครัน เช่น โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ สัญจรไปมาด้วยเรือ ชาวยุโรปยุคแรก ๆ ที่มายังบรูไน ขนานนามหมู่บ้านกลางน้ำนี้ว่า เวนิสแห่งตะวันออก สาม มัสยิดทองคำ มัสยิดที่งดงามและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวบรูไน ตั้งอยู่ที่กรุงบันดาเสรีเบกาวัน เป็นมัสยิดที่ใช้เวลาก่อสร้างยาวนานถึง เจ็ด ปี และใช้เงินทุนในการก่อสร้างมากมาย ด้วยวัสดุก่อสร้างและตกแต่งที่นำเข้าจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นพรมชั้นหนึ่งจากเบลเยียม หินอ่อนจากอิตาลี แกรนิตจากเซี่ยงไฮ้ และกระจกแต่งบานหน้าต่างจากอังกฤษ สี่ พิพิธภัณฑ์บรูไน พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมความรู้ไว้มากมาย ทั้งงานศิลปะ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม หุ่นจำลองวัฒนธรรมประเพณีของชาวบรูไน และการขุดพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ
น้องเข้าใจที่ไกด์อธิบายหรือเปล่าครับแล้วน้องรู้หรือเปล่าว่าประเทศบรูไนเนี่ยเป็นสมาชิกของอาเซียนด้วยอืมงั้นเดี๋ยวพี่ให้ไกด์อธิบายอีกรอบนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ น้องรู้สึกว่าน้องมีความรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะแล้วบรูไนกับอาเซียนมีความสัมพันธ์กันยังไงอะคะค่ะ
การเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประเทศบรูไน หนึ่ง การเข้าเป็นสมาชิกของอาเซียน ประเทศบรูไนดารุสสลามได้เข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ หก เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของประเทศบรูไนนั้น มีปัจจัยสนับสนุนอาจแยกได้เป็นสองประการ คือ หนึ่ง ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ การที่บรูไนเข้าร่วมในสมาคมอาเซียนจะยังให้ประโยชน์แก่บรูไนเป็นอย่างมาก เพราะประเทศสมาชิกอาเซียนอื่น ๆ มีความพร้อมในเรื่องเศรษฐกิจสูงกว่าบรูไน สำหรับในด้านการเมืองและความมั่นคงนั้น บรูไนมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่า หลักการเกี่ยวกับการไม่แทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน จะเป็นเครื่องค้ำประกันเสถียรภาพของบรูไนจากการแทรกแซงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและอินโดนีเซียได้ สอง ด้านสถานภาพในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ถือเป็นการยกฐานะของประเทศในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้วยเหตุที่บรูไนเป็นรัฐขนาดเล็กและเพิ่งได้รับเอกราชใหม่ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างสถานภาพและความเชื่อถือขึ้นในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ และการเข้าร่วมกับอาเซียนนั้นก็น่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะเพิ่มบทบาทและชื่อเสียงของบรูไนให้เป็นที่รู้จักกันในวงการเมืองระหว่างประเทศได้อย่างกว้างขวาง ในด้านบทบาทการเป็นประธานอาเซียน ประเทศบรูไนได้เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ เจ็ด เมื่อวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เมืองบันดาเสรีเบกาวัน โดยผู้นำบรูไนได้ประณามการก่อวินาศกรรมในสหรัฐอเมริกา พร้อมได้ร่วมลงนามในปฏิญญาการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนว่าด้วยการป้องกันการก่อการร้ายร่วมกัน นอกจากนี้ ประเทศบรูไนกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงจากเศรษฐกิจที่พึ่งพาน้ำมันเป็นหลัก ไปสู่โครงสร้างเศรษฐกิจที่มีความหลากหลายมากขึ้น โดยรัฐบาลได้ส่งเสริมให้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมมีบทบาทมากขึ้น รวมถึงการส่งเสริมการลงทุนกับต่างประเทศ และมีมาตรการเปิดเสรีด้านการค้า และสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการลงทุน ไม่เฉพาะแต่บริษัทในประเทศ แต่รวมถึงประเทศต่าง ๆ จากกลุ่มประเทศอาเซียนและนานาประเทศด้วย
ค่ะน้องขอบคุณพี่แบงค์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้น้องเกี่ยวกับประเทศบรูไนต้องขอขอบคุณพี่แบงค์มากจริง ๆ เลยค่ะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
อย่างนี้ก็ไปเที่ยวประเทศบรูไนได้อย่างสบายใจแล้วสิ มีความรู้เกี่ยวกับประเทศบรูไนแล้ว เพื่อนๆจะไปเที่ยวกับหนูไหมคะ งั้นหนูขอตัวไปเที่ยวประเทศบรูไนก่อนนะคะ และจะค่อยซื้อของมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ